ผมก็บ่รู้กัน หมดนาจะอยู่เอาสัก สองล่างอะไรอยู่บ้านน่ะ
ครับ
เป็นเท่าไหร่ร่วมกันไปเลย105ครับ 105 บาท
สุด จะเฉลยข้อสอบครับ
ว่าไฟนี่โอ้โห นี่ความหมดได้เนี่ย
กันแล้ว แล้วแต่เจ้าแล้วสิ
ออกเลยนะ ไฟยังแดงๆอยู่วะ
ใหม่เวลาทางนี่
เฮ้ย แต่ก่อนนะผมมีแกมืออยู่ต้องขาดตัว ฟังมันกว่างเลยตัว สามารถโยมไปคุยไว้แล้วนะ
นี่เอาใส่นี่ให้พอดีเลยนี่ ไม่ต้อง
เอาไก่พวก
เอาเลยพี่ ปึ๊บ ปู๊ย
โอ้ยกล่องสุดท้ายแล้วเนี่ย
สุดสุด
เอ้ยมากแล้วเนาะ คันใส่โอ้จมแล้วมันไงมันไง มันไงมันไงอันนี้เขาเนี่ย จมเลย
เพียงเอาครับเฉลย
ยาว